อนุโมทนากับทุกท่านที่เข้ามารับชม YouTube ทาง Wisdom Life Channel ค่ะ พุทธวจนะฉบับแก้กรรมโดยพระตถาคต บาปกรรมเก่าไม่อาจสิ้นได้ด้วยการทรมานตน มหานามะ คราวหนึ่งเราอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏใกล้นครราชคฤห์ ครั้งนั้นพวกนิครนเป็นอันมาก ประพฤติวัดยืนอย่างเดียวงดการนั่งอยู่ณที่กาลศิลาข้างภูเขาอิสิคิลิ ต่างประกอบความเพียรแรงกล้า เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าแข็งแสบเผ็ด มหานามะ ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น เราออกจากที่เร้นแล้วไปสู่กาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิอันพวกนิครนประพฤติวัดอยู่ ได้กล่าวกับพวกนิครนเหล่านั้นว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย เพราะอะไรหนอพวกท่านทั้งหลายจึงประพฤติยืนไม่นั่ง ประกอบความเพียรได้รับเวทนา อันเป็นทุกข์กล้าแข็งแสบเผ็ดดังนี้ มหานามะ นิครนเหล่านั้นได้กล่าวกับเราว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านนิครนนาถบุตรเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงเห็นสิ่งทั้งปวง ได้ยืนยันญาณทัศนะของตนเอง โดยไม่มีการยกเว้นว่า เมื่อเราเดินอยู่ยืนอยู่หลับอยู่ตื่นอยู่ก็ตาม ญาณทัศนะของเราย่อมปรากฏติดต่อกันไม่ขาดสาย ดังนี้ ท่านนิครนนาถบุตรนั้น กล่าวไว้อย่างนี้ว่า นิครนผู้เจริญ บาปกรรมในกาลก่อนที่ได้ทำไว้ มีอยู่แล พวกท่านจงทำลายกรรมนั้นให้สิ้นไป ด้วยทุกรกิริยาอันแสบเผ็ดนี้ อันหนึ่งเพราะการสำรวมกาย วาจาใจในบัดนี้ ย่อมชื่อว่าไม่ได้กระทำกรรมอันเป็นบาปอีกต่อไป เพราะการเผาผลาญกรรมเก่าไม่มีเหลือ และเพราะไม่กระทำกรรมใหม่กรรมต่อไปก็ขาดสายเพราะกรรมขาดสายก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนา ทุกข์ทั้งหมดก็เหือดแห้งไป ดังนี้ คำสอนของท่านนาถบุตรนั้นเป็นที่ชอบใจและควรแก่เรา และพวกเราก็เป็นผู้พอใจต่อคำสอนนั้นด้วย ดังนี้ มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กะนิครนเหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายได้มีแล้วในกาลก่อน หรือมิได้มี ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลาย ได้ทำกรรมที่เป็นบาปแล้วในกาลก่อน หรือว่าพวกเราไม่ได้ทำแล้ว ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายได้ทำกรรมที่เป็นบาปอย่างนี้อย่างนี้ในกาลก่อน ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า ตั้งแต่ทำตบะมา ทุกมีจำนวนเท่านี้เท่านี้ได้สิ้นไปแล้ว และจำนวนเท่านี้เท่านี้จะสิ้นไปอีก หรือว่าถ้าทุกสิ้นไปอีกจำนวนเท่านี้ ทุกก็จักไม่มีเหลือ ไม่ทราบได้เลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า อะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศล และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ ในภพปัจจุบันนี้ ไม่เข้าใจเลยท่าน มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กะนิครนเหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย ดังได้ฟังแล้วว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้อยู่ว่า เราทั้งหลายได้มีแล้วในกาลก่อน หรือไม่ได้มีแล้วในกาลก่อน อะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลแล้ว และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ ในภพปัจจุบันนี้ ครั้นเมื่อไม่รู้อย่างนี้แล้ว น่าจะเห็นว่าชนทั้งหลายเหล่าใดในโลก ที่เป็นพวกพรานมีฝ่ามือ คร่ำไปด้วยโลหิต มีการงานอย่างกักขฬะ ภายหลังมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมบรรพชาในพวกนิครนทั้งหลายและกระมัง